สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีจับกุมคนเข้าเมืองชายหญิงกว่า ยี่สิบ คน ผู้นำพา สอง คน จากนโยบายของรัฐบาลนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรีนัยวัฒน์ ผเดิมชิต ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตรีอัษฎาวุธ ปันยารชุน ผบพลรเก้า พลตำรวจตรีพรชัย ชลอเดช พันเอกพรรณศักดิ์ เพรียวพานิช ผู้บังคับการชุดเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรี พันตำรวจเอกมานิต นาโควงศ์ ผู้กำกับการตชดหนึ่งสามค่ายพระพุทธยอดฟ้า พันตำรวจเอกกร สมคเน ผู้กำกับการตมจังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณแม่น้ำรันตีหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจโทนัยวัฒน์ ผเดิมชิต ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพรชัย ชลอเดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีสั่งการให้พันตำรวจเอกสันติ พิทักษ์สกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี พันตำรวจโทแสงเพชร หอมสมบัติ รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี พันตำรวจตรีธนพงษ์ พลายเพชร สารวัตรตมจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ทหารชุดเฉพาะกิจลาดย่า เจ้าหน้าที่ตำรวจตชดหนึ่งสามสี่ ซึ่งพันตำรวจเอกสันติพิทักษ์สกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีได้รับรายงานจากสายลับว่า จะมีขบวนการขนแรงงานข้ามชาติเข้ามาทางเรือแม่น้ำรันตี เขตติดต่อกับอำเภอพญาตองซู จึงได้วางกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อสกัดกั้น พบเรือต้องสงสัยสองลำขับมากลางแม่น้ำรันตีหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณให้หยุดแล้วขอเข้าทำการตรวจค้นทันที พบบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมานอนอยู่ในเรือโดยใช้ผ้าใบสีดำปกปิด เพื่อหลบตาเจ้าหน้าที่เรือทั้งสองลำมีบุคคลต่างด้าว ชาวเมียนมาทั้งหญิงและชาย ยี่สิบ คน ผู้นำพาเป็นชายสองคน เป็นชาวบ้านที่ได้รับโอนสัญชาติไทยอยู่หมู่บ้านดงศักดิ์ อำเภอสังขละบุรี เจ้าหน้าที่จึงจับกุมของกลางทั้งหมดที่กระทำความผิด เรือหางยาวไม้ ความยาวประมาณ สิบ เมตร ความกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เครื่องยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิจำนวนหนึ่งเครื่อง โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Redmi เอ สาม สีเขียวจำนวนหนึ่งเครื่อง ยึดได้จากผู้ต้องหาที่หนึ่ง โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Redmi Note สิบสาม สีดำจำนวนหนึ่งเครื่อง จากการสอบสวน ผู้นำพาให้การรับสารภาพว่า รับบุคคลต่างด้าวมาจากชุมชนดงศักดิ์เพื่อที่จะนำพาเข้ามาในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ และส่งต่อในพื้นที่ชั้นในของประเทศ ได้รับค่าจ้างครั้งนี้หัวละ หนึ่งพัน บาท เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันซ่อนเร้นช่วยเหลือ หรือช่วยด้วยประการใดๆ ให้บุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย พ้นจากการจับกุม และเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทย โดยไม่ได้รับอนุญาต ดำเนินคดีสอบสวนขยายผลต่อไป